เรื่องพระเครื่องนี้ท่านอย่ามองดูแคลนเป็นทรัพย์สินนะฮะ
อืม
ข้าราชการหรือนักการเมืองมีต้องแสดงทรัพย์สินนะถ้าเกิดมีหลวงปู่โตรุ่นแรกๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ต้องแสดงนะไม่แสดงเข้าข่ายหลบเลี่ยงนะเกิดมีหลวงปู่หลวงปู่ทวดหลวงปู่โต
เออ ครับ อืม
สามองค์
อ่า
มูลค่าองค์ละห้าสิบล้านบาทเนี่ย แล้วไม่แจ้งทรัพย์สินนี่
เออ
อันนี้คือความจริงนะ
หลวงพ่อแล้วเอ่อพระเครื่องเนี่ยจริงๆถ้าเกิดดูจากประวัติศาสตร์เลยเนี่ยพระอะไรที่ว่าน่าจะน่าจะแก่เก่าแก่ที่สุดที่หลวงพ่อคิดว่ามันมันมันจับต้องได้อะ
ถ้าเก่าแก่ที่สุดก็ต้องเริ่มต้นประเทศไทยสมัยเชียงแสนนะแต่เราว่าเริ่มต้นที่เรื่องพระสิงห์หนึ่ง
ครับ
สิงห์หนึ่งสิงห์สองอะไรเนี่ยต้องเริ่มต้นที่เชียงแสน
อ๋อ โอ้
ต่อมาก็สุโขทัย
ครับ
ต่อมาก็อยุธยา
อ๋ออ๋อมันมีอยู่คำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามที่
ต่อมาก็รัตนโกสินทร์
คนก็ถกเถียงกันเยอะมาก จะค่อนไปทางทางหนึ่งหลวงพ่อก็บอกว่า เอ่อถ้าพระเครื่องเนี่ยสร้างมาเลียนแบบ จริงๆแล้วคือไม่มีพุทธคุณหรอกคือเก็บไว้ก็ไม่ดีเอาไปที่อื่นเถอะอย่าไปเก็บไว้อะไรเงี้ยนะแต่อีกฝ่ายนึงก็บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะก็สร้างมาก็คือก็ถือว่าเป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเนี่ยยังไงก็เก็บไว้เถอะอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหลวงพ่ออยากจะถามว่าพระที่เขาบอกว่าเลียนแบบอะไปสืบมาจริงๆเลียนแบบจริงๆด้วยนะคือคือไม่ได้ไม่ได้ของ original ไม่ได้ของต้นฉบับอะอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคือมีพุทธคุณไหมฮะ
ก่อนจะตอบคำถามนี้เอาตรงๆก่อน
ครับ ฮะ
พุทธรูปที่องค์เล็กองค์ใหญ่ก็ตามก็ปลอมหมดแหละ
อ้าวทำไมหลวงพ่อ
อ้าวก็ไม่ใช่องค์พุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้านั้นปรินิพพานไปแล้ว
เออ
สองพันกว่าปีแล้ว
ครับ
ดังนั้นที่ปั้นขึ้นมานี่ปลอมหมดนะ
เออ
ถ้าจะพูดในนี้นะ
ครับ
แต่ว่าผู้สร้างนั้นสร้างด้วยความเคารพเลื่อมใส
อ่า
แล้วก็มีพิธีปลุกเสก
ครับ
พิธีปลุกเสกก็มาจาก พิธีตำรับของครูบาอาจารย์ท่านรู้ท่านเรียนมาถ้าพูดในศัพท์สมัยใหม่เนี่ยมีพลังงานจริงๆที่พิธีกรถามเมื่อกี้
อ๋อ ครับ
หมายถึงว่าของดั้งเดิมที่มีอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ต่อมามีผู้สร้างเพิ่มสร้างในปัจจุบันนี้
ใช่ ครับ
รูปร่างหน้าตาเหมือนกัน
ใช่
เลยเรียกว่าของปลอม
ครับ
ท่านในยะนี้ถ้าของปลอมนั้นน่ะ มีการปลุกเสก
อืม
มีพลังงานนะ
ครับอืมอ่า
มีพลังงาน แต่ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ของรุ่นหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่ original
อืม
แต่จะบอกว่าไม่มีไม่ดีไม่มีพลังงานเนี่ย
ครับ
ก็หลวงพ่อหลวงปู่บางองค์ท่านก็มรณภาพไปแล้ว
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพระมลังสีนะ
ครับ
รุ่นนั้นที่ท่านสร้างไว้หมดไปแล้วนะ
อ่า
ลูกศิษย์ก็สร้างใหม่ในยุคปัจจุบันเนี้ย
<laughs>
สร้างเหมือนของเดิมอะ
เออ
แต่มีการปลุกเสกที่ถูกต้องนะ
ครับ
มีการทำตำรับถูกต้องเลยก็ถือว่าเป็น
อืม
เป็นสิ่งที่ล้ำลึกถึงท่านคนไหนอยากได้ก็มาบูชาเอา
ครับ
ถ้าแจกฟรีทั้งหมดก็คงจะไม่พอแจกกัน
อืม
แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะ
ครับ
สร้างขึ้นมาเลยนะไม่ได้ขออนุญาตใครนะ
โอ้อย่างนี้ดื้อ
แล้ววางแผงขายเลยนะ
เออ
อันอย่างนี้ก็ เรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียก็ก็แล้วแต่ท่านจะ
เออ ซึ่งถ้าอย่างนี้ไม่มีพุทธคุณแน่นอน
อันนี้ตอบได้เลยว่าไม่มีการผ่านการปลุกเสก
อ๋อครับ
ไม่มี ก็อยู่ที่ท่านละ แล้วทุกวันนี้เทคโนโลยีเจริญขึ้น
ฮะ
ของสมัยปัจจุบันเนี่ย สวยกว่าของเดิมนะ
ครับ
พระผงก็สวยกว่าของเดิมพระกิ่งก็สวยกว่าของเดิม
คือ <chuckles> สวยกว่าของแท้
เนียน ของแท้สู้ไม่ได้นะถ้าหากว่าไม่ปลุกเสกเลย
ครับ
ผลิตเลย
ฮะ
วางจำหน่ายเลย
อืม
อันนั้นถ้าเจ้าตัวเอามาแล้วเกิดเจ้าตัวมาปลุกเสกเอง
ครับ
มาสวดมาบูชาเชื่อมั่น ก็จะมีพลังเหมือนกัน
โอ้
คือพลังของตนนั่นแหละพลังความเชื่อว่าศรัทธาเลยเชื่อมั่นว่า
เออ ครับ
อันนี้คือ หลวงปู่โตเลยนะเชื่อมั่นเลยแล้วเธอก็สวดมนต์ทุกวัน
เออ อ่า
ปลุกเสกทุกวัน
ครับ
อย่างนี้ก็มีพลังงาน ก่อนจะจบรายการนี้ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่า
ครับ
ถ้ามีรูปพระพุทธเจ้าก็ให้ระลึกถึงเป็นพุทธานุสติ
ครับ ครับ
ส่วนธรรมะนั้นเราระลึกถึงเป็นธรรมานุสติอยู่แล้ว
ครับ
พระสงฆ์หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ก็เป็นสังฆานุสติ
อืม
โดยเฉพาะที่พระเถราจารย์ผู้ ผู้ทรงฤทธิ์ที่ในประเทศเคารพมากๆก็มีหลวงปู่ทวด
ครับ
มีหลวงปู่โต
อืม
อันนี้ต้องถือว่า มากที่สุด
ครับ
ในในหมู่สังคมไทย
อืม
ต่อมาก็มีหลวงพ่อตามภูมิภาคต่างๆหลวงพ่อ พุทธรูปหรือว่ากริ่งวัดไร่ขิง
ครับ
วัดบ้านแหลมวัดเขาตะเครา
ฮะ ครับ
หลวงพ่อคูณหลวงพ่อต่างๆที่เอ่ยชื่อมา
ครับ
ถ้าเราเคารพท่าน
อืม
ศรัทธาท่าน ก็ติดสร้อยห้อยคอ
อืม
แล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะว่า เรื่องพระเครื่องนี้ท่านอย่ามองดูแคลน
ครับ
เป็นทรัพย์สินนะฮะ
อืม
ข้าราชการหรือนักการเมืองมีต้องแสดงทรัพย์สินนะถ้าเกิดมีหลวงปู่หลวงปู่โตรุ่นแรกๆเนี่ย
โอ้ ใช่ใช่ใช่
ต้องแสดงนะไม่แสดงเข้าข่ายหลบเลี่ยงนะเกิดมีหลวงปู่หลวงปู่ทวดหลวงปู่โต
เออ ครับ <chuckles> อืม
สามองค์
อ่า
มูลค่าองค์ละห้าสิบล้านบาทเนี่ย แล้วไม่แจ้งทรัพย์สินนี่
เออ
นั่นนั่นอันนี้คือความจริงนะปัจจุบันความจริงดังนั้นก็ส่วนท่านใดที่ไม่เชื่อก็มองผ่านเรื่องนี้เสีย
ครับ อืม ครับ เออ
แล้วก็ท่านอยากจะรู้เรื่องนี้ก็ไปที่ห้างต่างๆที่โดยเฉพาะห้างที่เครื่องดังๆ
ครับ ครับ
แล้วมีเซียนพระด้วยนะในประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
เซียนเอ่ยชื่อมาในระดับประเทศเลยนะจึงฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไว้
เออ ครับ ฮะ
ขอเจริญพร
เรียนหลวงพ่อ
ครับ
ขอบคุณครับ